ซุนเหมิงเหมิงคือบุคคลผู้ทรงอิทธิพลและมีความสามารถมากที่สุดของเสี่ยวชูหอรานนับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัท เมื่อเห็นซุนเหมิงเหมิงอยู่ที่นี่ เสี่ยวชูหอรานผู้ไร้เดียงสาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เธอคิดว่าเป็นแค่การพบกันโดยบังเอิญทันใดนั้นซุนเหมิงเหมิงก็เดินเข้ามาหาเธอและกล่าวอย่างเคารพว่า ท่านเซียวข้ารอท่านอยู่ที่นี่ตามคำสั่งของพ่อบ้านถัง ข้าจะพาท่านกลับไปหาทอมสัน20 นาทีหลัง เราจะออกเดินทางคืนนี้และข้าจะไปกับท่านและพ่อแม่ของท่าน เสี่ยวชูหอรานมองเธอด้วยความตกใจ เธอมีคำถามมากมายอยู่ในใจแต่ชั่วขณะหนึ่งเธอไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนดี ซุนเหมิงเอื้อมมือไปรับกระเป๋าเดินทางและเป้สะพายหลังของเธอ พร้อมกับพูดด้วยความละอายใจว่า ขออภัยครับคุณเซียวเนื่องจากเหตุผลพิเศษข้าจึงไม่สามารถบอกตัวตนของข้าได้ ข้าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของพ่อบ้านถัง และข้าจะคอยอยู่เคียงข้างท่านเพื่อความปลอดภัยของท่าน เซียวฉู่หอรานกลับมามีสติทันใดนั้นก็ยิ้มอย่างขมขื่นก่อนจะพูดอย่างเขินอายว่าข้าคิดว่าเจ้ากำลังจับตาดูข้าอยู่ใช่ไหม เจ้ามาที่นี่ไม่นานหลังจากที่ข้าตั้งสตูดิโอขึ้น หลายคนลาออกเพราะแรงกดดันแต่เจ้าไม่เคยบ่นหรือรู้สึกเหนื่อยเลย ข้าคิดว่าข้าได้พบกับมือขวาแล้ว แต่ข้าไม่คาดคิดว่าจะมีเรื่องราวลับๆซ่อนอยู่อีก ซุนเหมิงพูดอย่างตรงไปตรงมาพร้อมรอยยิ้มว่า ท่านเซียวข้าปิดบังไว้ก่อนข้าเข้าใจอคติของเจ้าที่มีต่อข้า ข้าไม่อาจแก้ตัวให้กับการปกปิดและการหลอกลวงของข้าได้ ข้าบอกได้เพียงว่าถึงแม้ข้าจะไม่ใช่ทหาร แต่ข้าก็ถูกอบรมสั่งสอนและสั่งสอนทางทหารอย่างเข้มงวดที่สุดมาตั้งแต่เด็ก ดังนั้นในฐานะทหารข้าเชื่อในการปฏิบัติตามคำสั่ง หากคำสั่งสั่งให้ข้าอยู่เคียงข้างเจ้า ข้าก็ต้องทำตาม เซียวฉู่หอรานถามนางว่า หากคำสั่งสั่งให้เจ้าฆ่าข้าเจ้าจะไม่ลังเลเลยใช่ไหม ซุนเหมิงเหมิงไม่ได้ตอบคำถามที่ยั่วยุของนาง แต่กลับตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า ถ้าคำสั่งสั่งให้ข้าตายแทนเจ้า ข้าจะไม่ลังเล เสี่ยวฉู่หอรานไม่คาดคิดว่าซุนเหมิงเหมิงจะตอบเช่นนั้น ทันใดนั้นความขุ่นเคืองและความรู้สึกเหมือนถูกหลอกก็หายไป นางเข้าใจและเห็นใจซุนเหมิงซุนเหมิงมีจุดยืนและจุดยืนของตนเอง ทำหน้าที่ของตนให้สำเร็จในมุมมองของนางไม่มีถูกหรือผิด คำตอบของนางก็เฉียบแหลมเช่นกันหากคำสั่งสั่งให้นางตายแทนเขานางก็จะไม่ลังเลในยับแฝงคือหากคำสั่งสั่งให้นางฆ่าเขาจริงนางก็จะทำเช่นเดียวกันการฆ่าคนหรือตายแทนคนอื่นตราบใดที่เป็นคำสั่งก็ไม่ต่างอะไรกับนาง ดังนั้นนางจึงนอดถอนหายใจไม่ได้เจ้าเพิ่งอายุ 20 เองจะภักดีต่อพวกเขาได้อย่างไรเจ้ายังเด็กนักไม่ควรค้นหาความหมายของชีวิตตนเองหรือ ซุนเหมิงยิ้มพลางกล่าวอย่างไม่ถ่อมตนหรือเย่อหยิ่งว่าท่านเซียวชีวิตข้าได้รับมาจากพวกท่านถ้าไม่มีพวกท่านแม่กับข้าคงตายไปนานแล้วท่านให้การศึกษาทางทหารแก่ข้าตั้งแต่เด็กไม่ใช่เพื่อตอบแทนบุญคุณในอนาคตแต่เพื่อให้ข้าได้ฆ่าศัตรูด้วยมือของข้าเองข้าทำสำเร็จและพวกท่านก็ไม่ได้จำกัดอิสรภาพของข้าข้าเลือกที่จะอยู่และทำงานเพื่อพวกท่านไม่เพียงเพราะพวกเขาปฏิบัติต่อข้าด้วยความเมตตาเท่านั้นแต่ยังเพราะพวกเขาเป็นคนดีจริงๆด้วย เซียวชูหอรานพยักหน้าอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวพลางถอนหายใจเอาล่ะท่านไปกับเราเหมือนมีคนรู้จักคอยดูแลท่านเลยรถของท่านอยู่ไหนไปกันเถอะ ซุนเหมิงยิ้มแล้วกล่าวว่าท่านเซียวจริงๆแล้วข้าจะออกจากจีนไปกับท่านเมื่อไปถึงที่นั่นแล้วข้าและเพื่อนร่วมงานตัวจริงจะดูแลท่านและครอบครัวของท่านเราอาจจะได้อยู่ด้วยกันไปอีกนาน เซียวฉู่หอรานดีใจที่ได้ยินเช่นนั้นแต่ก็รู้สึกหดหู่ใจอีกครั้งเธอกระซิบว่าพวกเขาขอให้คุณอยู่เฝ้าดูพวกเราหรือครับ พวกเขากลัวว่าผอมาจะเสียการควบคุมและติดต่อเย่เฉินหรือ ซุนเหมิงกล่าวท่านเซียวครับจริงๆแล้วด้วยสถานการณ์ที่นายน้อยกำลังเผชิญอยู่ถึงคุณจะออกไปทั้งหมดเขาก็อาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้ในยามฉุกเฉินการเฝ้าติดตามกับการป้องกันแทบไม่ต่างกันเลย ผมเข้าใจครับเซียวฉู่หอรานพยักหน้าอย่างอ่อนโยน จากนั้นซุนเหมิงก็พาเธอไปยังลานจอดรถซึ่งมีรถพาณิชย์สีเข้มจอดอยู่แล้ว ซุนเหมิงวางสัมภาระไว้ในท้ายรถเปิดประตูบานเลื่อนให้เซียวฉู่หอรานขึ้นรถก่อนแล้วจึงขึ้นไปนั่งที่คนขับ หลังจากสตาร์ทรถซุนเหมิงกล่าวกับเสี่ยวชูหรานะว่าคุณเสี่ยวเราจะออกเดินทางประมาณ3 ทุ่มคุณและครอบครัวไม่ต้องนำสัมภาระมาเยอะแค่ถือขึ้นเครื่องก็พอถ้ามีอะไรที่ต้องนำไปก็ถ่ายรูปส่งมาให้ผมได้เลยเดี๋ยวคืนนี้ผมมาจัดการให้คนมาแพ็คของให้ขอองอาจจะมาถึงช้ากว่าของคุณ1 วัน เสี่ยวชูหอรานประหลาดใจกับความเป็นมืออาชีพของอีกฝ่ายแต่ก็โล่งใจหลังจากคิดดูดีๆแล้ว จึงถามว่าเราจะออกนอกประเทศทางน้ำใช่ไหมครับ ใช่ครับซุนเหมิงกล่าวเรือบรรทุกสินค้าจอดอยู่ที่ท่าเรือเต้าเฉิงครับพอถึงเช้าตรู่เราจะขึ้นเรือทันที เสี่ยวชูหอรานพูดอย่างประหม่าถ้าเราขึ้นเรือบรรทุกสินค้าผมควรจะติดต่อพ่อแม่ยังไงครับผมยังไม่ได้บอกท่านเลยผมวางแผนไว้ว่าจะพาท่านออกไปเล่นสัก 2-3 วันหลังกลับ ซุนเหมิงยิ้มและกล่าวว่าไม่ต้องกังวลครับมีฉากกั้นแบบยกขึ้นอยู่กลางรถบริษัทของเราครับหลังจากที่ท่านให้พ่อแม่ขึ้นรถตอนกลางคืนแล้วท่านก็สามารถนั่งที่เบาะคนขับร่วมแล้วให้พ่อแม่นั่งที่ห้องโดยสารด้านหลังได้เมื่อฉากกั้นยกขึ้นก๊าซยาสลบที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นและไม่เป็นอันตรายจะถูกปล่อยออกมาในห้องโดยสารด้านหลังก๊าซนี้จะทำให้พวกเขาง่วงนอนเป็นเวลานานจากนั้นรถของเราจะขับตรงเข้าไปในเรือบรรทุกสินค้าภายในมีห้องต่างๆที่มีสภาพดีมากเมื่อพวกเขาตื่นขึ้นมาเราก็จะออกทะเลแล้วท่านก็สามารถเล่าทุกอย่างให้พวกเขาฟังได้ผมเชื่อว่าพวกเขาจะเข้าใจ เซียวชูหอรานอุทานด้วยความประหลาดใจนี่มันเรียบง่ายและหยาบคายขนาดนั้นเชียวหรือ ใช่ซุนเมื่องอเหมิงกล่าวนี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดไม่อย่างนั้นถ้าพวกเขารู้ตัวว่ามีบางอย่างผิดปกติระหว่างทางหรือสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติระหว่างขึ้นเรือคุณคงลำบากใจที่จะอธิบายให้ฟังแน่ถ้าพวกเขาพยายามติดต่อคุณชายอย่างลับๆแผนทั้งหมดก็จะพังทลาย ข้าเข้าใจถึงแม้เซียวชูหอรานจะไร้เดียงสาแต่เขาก็ยังมองเห็นภาพรวมได้ สถานการณ์ที่เลวร้ายยิ่งต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดด้วยบุคลิกของพ่อแม่หากพวกเขาสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติพวกเขาก็คงมีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง พ่อไม่อาจทนที่จะทิ้งรากฐานที่พ่อสร้างไว้ในสมาคมศิลปะการเขียนพู่กันและจิตรกรรมและการขับรถคันลิแนนทุกวันไปอย่างไร้จุดหมายแม่ไม่อาจทนที่จะทิ้งคฤหาสน์หรูหราในทอมสันอีปินและยิ่งกว่านั้นลูกเขยผู้มั่งคั่งอย่างเย่เฉิน เพื่อเย่เฉินพวกเขาจึงไม่สามารถก่อเรื่องวุ่นวายใดๆได้เลยวิธีที่ดีที่สุดคือตามที่ซุนเหมิงแนะนำคือปล่อยให้พวกเขาขึ้นรถแล้วหลับไปหลับยาวไปจนถึงทะเลหลวง โทรศัพท์ของพ่อแม่เธอไม่มีระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมดังนั้นเมื่ออยู่ในทะเลหลวงต่อให้พวกเขาอยากติดต่อเย่เฉินแบบลับๆก็เป็นไปไม่ได้ เมื่อคิดได้เช่นนี้เธอจึงพูดกับซุนเหมิงว่าแน่ใจนะว่ายาสลบจะไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ แน่นอน ซุนเหมิงพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าไม่มีอันตรายอะไรหรอกแค่ทำให้พวกเขาหลับสนิทอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนไม่ต้องห่วงเรามีทีมแพทย์15 คนตอนนี้พวกเขาอยู่บนเรือแล้วพวกเขาบรรทุกอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยที่สุดและเดินทางไปกับเราในอนาคตทีมนี้จะดูแลคุณและครอบครัวของคุณโดยเฉพาะ เสี่ยวชู่หอรานพูดอย่างไม่ใส่ใจว่า นี่มันเรื่องใหญ่เกินไปไม่จำเป็นต้องยุ่งยากขนาดนั้นแค่สร้างสภาพแวดล้อมที่เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติก็พอแล้ว ซุนเหมิงกล่าวอย่างจริงจังว่า ท่านเซียวหรือข้าควรเรียกท่านะว่านางเย่ท่านเป็นภรรยาของท่านชายเราพาท่านและครอบครัวไปโดยไม่บอกท่านชาย ซึ่งถือเป็นการกบฏครั้งใหญ่แล้ว หากเราไม่ดูแลท่านและครอบครัวของท่านให้ดี เราจะเผชิญหน้ากับท่านชายในอนาคตได้อย่างไร นอกจากนี้เราจะไม่ขัดขวางท่านและท่านชายจากการพบกันตลอดไป เมื่อคุณชายบรรลุแผนการแก้แค้น ทุกอย่างจะถูกสารภาพกับคุณชายและจะไม่มีข้อจำกัดใดๆต่อการติดต่อกับท่านชาย เราไม่สามารถติดต่อหรือพบกันได้ หากเราไม่สามารถดูแลท่านและครอบครัวของท่านในช่วงเวลานี้ ท่านชายจะตำหนิเราอย่างแน่นอน ณ จุดนี้ซุนเหมิงกล่าวเสริมว่า เราได้จัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้ท่านและครอบครัวเรียบร้อยแล้ว คนรับใช้คนสวนบอดี้การ์ดแพทย์คนขับรถคนขับเรือยอชต์นักบินเฮลิคอปเตอร์แม้แต่ครูสอนกอล์ฟเทนนิสดำน้ำและโยคะล้วนทำงานเต็มเวลาและเราได้ฝึกฝนพวกเขามาหลายปีแล้ว คุณและครอบครัวจะไม่ต้องกังวลเรื่องอาหาร เสื้อผ้าที่อยู่อาศัยการเดินทางความบันเทิงหรือสุขภาพอีกต่อไปเมื่อไปถึงที่นั่น เซียวชู่หอรานโพล่งออกมา นี่มันเปลืองเงินสิ้นดี มันเป็นเงินของเย่เฉินทั้งหมดเสียไปหมดแล้วค่ะ ข้าทนไม่ไหวจริงๆ ซุนเหมิงยิ้มและพูดว่า ไม่ต้องห่วงครับท่านหญิงเงินจำนวนนี้เป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆในน้ำตื้นสำหรับคุณชายน้อยเท่านั้น เอาเป็นว่ารายได้ของท่านชายในหนึ่งวันก็เพียงพอให้ท่านและครอบครัวได้ใช้ชีวิตอย่างมีมาตรฐานสูงสุดแล้ว เซียวชูหอรานตกตะลึง แต่ซุนเหมิงไม่ได้พูดเล่น อันที่จริงท่านกำลังคิดแบบอนุรักษ์นิยมอยู่ ความสามารถในการหารายได้ของเย่เฉินไม่อาจวัดได้ด้วยแนวคิดทางธุรกิจแบบเดิมๆ เธอจงใจพูดกับเซียวชูหอรานอย่างตรงไปตรงมาว่า ท่านหญิงอันที่จริงท่านชายไม่เพียงแต่เป็นทายาทของตระกูลเย่เท่านั้น และท่านก็ไม่ใช่หลานชายของตระกูลอัน ท่านยังเป็นเจ้านายใหญ่ที่สุดของบริษัทขนส่งขนาดใหญ่อย่างอีซูชิปปิ้งด้วย ข้าไม่รู้ว่าท่านรู้หรือไม่ว่าในยุคที่การขนส่งทางเรือมีกำไรสูงสุด เรือขนส่งสินค้าทางเรือสามารถทำกำไรได้หลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ต่อเที่ยวและอีซูชิปปิ้งก็มีเรือหลากหลายประเภทจอดเทียบท่าอยู่มากกว่า100 ลำ เซียวชูหอรานถามด้วยความตกใจ เรือขนส่งสินค้าทางเรือสามารถทำกำไรได้หลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ต่อเที่ยวหรือ นี่มันเวอร์เกินไปแล้ว ซุนเหมิงยิ้มและกล่าวว่า มันอาจจะดูเวอร์ไปหน่อยแต่คุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าค่าขนส่งพุ่งสูงขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ ค่าขนส่งตู้คอนเทนเนอร์จากเอเชียตะวันออกไปยังสหรัฐอเมริกาพุ่งสูงถึง 20,000 ดอลลาร์สหรัฐโดยตรง และเรือขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ที่สุดภายใต้บริษัทอีสึชิปปิ้งก็บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เต็มลำถึง 24,000 ตู้คอนเทนเนอร์ กล่าวอีกนัยหนึ่งเรือขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ลำนี้สามารถสร้างรายได้จากการขนส่งสินค้าจากจีนไปยังสหรัฐอเมริกาได้มากกว่า 400 ล้านดอลลาร์ ซึ่งคิดเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐต่อให้เป็นเครื่องพิมพ์เงินก็พิมพ์เงินได้เร็วขนาดนั้นไม่ได้หรอก ซุนเหมิงไม่ได้พูดอะไรต่อ เธอรู้ดีว่าถึงอย่างนั้นกำไรของอีสึชิปปิ้งก็ยังไม่ดีเท่างานประมูลยาฟื้นฟูของเย่เฉินเสียอีก แถมค่าครองชีพของครอบครัว3คนของเสี่ยวชูหอรานในตาฮีตีก็ไม่น่าจะถึง 50 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปีเสียด้วยซ้ำ นี่จึงเป็นแค่เศษเสี้ยวเล็กๆจริงๆ เหตุผลที่เธอเล่าเรื่องอีสึชิปปิ้งให้เสี่ยวชูหอรานฟังก็เพราะเธอหวังว่าเสี่ยวชูหอรานจะเลิกคิดที่จะเจอเย่เฉินอีกครั้งในใจ ลูกน้องของอันเฉิงซีทุกคนรู้ดีว่าอันเฉิงซีหวังว่าเสี่ยวชูหอรานจะได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในตาฮีตี ไม่ต้องกลับไปหาเย่เฉิน อีกสีหน้าของเสี่ยวชูหอรานก็เศร้าหมองเล็กน้อยเช่นกัน เธอเริ่มรู้สึกตัวมากขึ้นเรื่อยๆว่าช่องว่างระหว่างเธอกับเย่เฉินนั้นกว้างใหญ่เกินจะจินตนาการได้ หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเธอกล่าวว่า แค่ทำตามแผนของเธอก็พอ